สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เกี่ยวกับเหรียญของหลวงพ่อรวยปสาธิโก วัดตะโกนะครับ อยุธยาของเรานะฮะ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ ชื่อรุ่นรวยมหาลาภเสาห้านะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์แลกเปลี่ยนความรู้กับพี่น้องนะครับ จุดสังเกตของบล็อกเหรียญรุ่นนี้นะครับ ที่จะสังเกตได้นะครับ หลักเลยนะครับ ที่เราเห็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์กับตัวผมเองนะครับ ที่ผมได้ไปที่วัดตะโกเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ เหตุการณ์ของเหรียญนี้นะครับ ทำไมถึงบอกว่า มีเหตุการณ์นี้กับผมเองนะครับ จะเล่าให้เพื่อนๆพี่น้องฟังนะครับ เหรียญนี้ เหรียญรุ่นรวยมหาลาภเสาห้า เหรียญนี้ผมได้มาจากมือหลวงพ่อเองนะครับ ซึ่งผมได้ไปวัดบ่อยครั้ง แต่ไม่เคยได้เข้าไปพบหลวงพ่อเลยนะครับ เนื่องจากมีศิษยานุศิษย์นะครับ เข้าไปพบหลวงพ่อเยอะมาก ที่กุฏิหลวงพ่อนะครับ ผมก็เลยไม่มีโอกาสได้เข้าไปหาหลวงพ่อสักครั้ง ไปเป็น10ครั้ง10ขึ้นนะครับ10ครั้งขึ้น ก็ไม่สามารถได้เข้าไปพบหลวงพ่อเลย เนื่องจาก ปริมาณของญาติโยมศิษยานุศิษย์ได้เข้าไปหาหลวงพ่อเยอะมาก หลังจากนั้นก็ผ่านไปนะครับ ถามว่ามีประวัติกับผมยังไงนะครับ วันหนึ่งผมได้ไปที่วัดตะโกนะครับ แล้วผมก็ได้ไปนั่งที่ศาลา ไปนั่งที่ศาลานะครับ แล้วผมก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ยกมือขึ้นไหว้แล้วก็หันหน้าไปทางกุฏิหลวงพ่อนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ บอกว่าด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อในสิ่งที่ลูกได้อธิษฐานขึ้นมานี้ ลูกได้มาที่วัดตะโกหลายครั้ง แต่ไม่เคยได้เจอหลวงพ่อเลยสักครั้งนะครับ สิ่งที่ลูกขอวันนี้ ถ้าหลวงพ่อได้ยินในสิ่งที่ลูกขอ ขอให้หลวงพ่อ ให้คนเดินมาเรียกลูกเข้าไปพบหลวงพ่อด้วยนะครับ แล้วผมก็ยกมือใส่สาธุนะครับ แล้วมันก็สักพักหนึ่งครับ มันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ ไม่ถึง10 นาทีนะครับ ก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะครับ เดินมาจากทางกุฏิหลวงพ่อ แล้วก็เดินมุ่งหน้ามาทางผมนะครับ แล้วก็บอกว่า พี่พี่หลวงพ่อเรียกพี่เข้าไปพบ แค่นั้นแหละครับ ผมขนลุกฟูบเลยครับ ผมไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าผมจะได้เจอหลวงพ่อแล้วที่สิ่งที่ผมทำไปหลวงพ่อจะได้ยินนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นบุญบารมีของหลวงพ่อนะครับ ที่ท่านได้ยินในสิ่งที่ผมขอ แล้วผมก็เลยไปหาหลวงพ่อนะครับ แล้วก็เข้าไปกราบหลวงพ่อ แล้วก็สนทนากันนะครับ หลวงพ่อก็ถามสารทุกข์สุขดิบปกติทั่วไป ก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยครับ แต่บนความดีใจตรงนั้นนะครับ ก็มีเรื่องดีใจอย่างหนึ่ง ผมเห็นหลวงพ่อเอามือล้วงเข้าไปที่ย่ามของหลวงพ่อนะครับ แล้วแกก็มา ก็เป็นเหรียญพระ ซึ่งตอนนั้นนะผมไม่รู้ครับ ว่าเป็นเหรียญพระอะไร ตอนที่นั่งต่อหน้าหลวงพ่อนะครับ แล้วที่เราเห็นนะครับ ที่เป็นรอยขูดขีดอยู่ตรงนี้นะครับ สี่อักขระสี่ตัวนะครับ อันนี้คือหลวงพ่อนั่งขีดให้ตอนที่เจ้าพระให้ผมนะครับ ผมก็นั่งแกะนะครับ ว่าหลวงพ่อขีดอะไร ตอนนั้นก็คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับ พอมาอีกทีนึงนะครับ ก็รู้ว่าอักขระสี่ตัวเนี่ยคืออะไรนะครับ ข้างบนนี้นะครับ ตัวแรกเลยเนี่ย ก็เป็นอักขระที่หลวงพ่อเขาลงไว้นะครับ ให้ก็คือเป็นคำว่านะนะครับ อันนี้นะ ตัวถัดมาตรงนี้นะครับ นะมะนะครับ ตัวนี้คือตัวมะ คล้ายๆกับเป็น จะเป็นยอยักษ์ก็ไม่รู้นะครับ แต่เป็นตัวประมาณว่าเป็นคำนะมะ ตรงนี้คือคำว่าอะนะครับ เป็นคล้ายๆกับรอเรือ2ตัว ตัวสุดท้ายตัวนี้ตัวที่4นะครับ เป็นตัวอุ ก็มีความหมายนะครับนะมะอะอุ แล้วหลวงพ่อก็เอาใส่มือให้ผม นะเอาของดีประมาณนี้นะครับ ผมก็กราบหลวงพ่อยกมือไหว้ขอบคุณหลวงพ่อนะครับ พระพุทธคุณ ผมก็ว่าดีทุกเหรียญนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้คือพิเศษที่สุดในชีวิตผมแล้วนะครับ ที่ผม ได้ไป หลายปีนะครับ แต่ไม่เคยได้นั่งสนทนากับหลวงพ่อส่วนตัวไม่เคยเจอกันเลยนะครับ จนวันนั้นนะครับ ที่ผมไปแล้วก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ได้เจอหลวงพ่อ แล้วก็ได้รับเหรียญนี้กับมือ แล้วหลวงพ่อก็ ลงอักขระให้ด้วย4ตัวนะครับ แล้วทีนี้ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตผมนะครับ ตั้งแต่บัดนั้นมาผมก็ได้เช่า วัตถุมงคลที่วัดนะครับ มาตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่มาพอมาเจอเหรียญนี้ได้รับกับมือหลวงพ่อได้ไปเจอหลวงพ่อได้คุยกันแล้วนะครับ ก็รู้สึกประทับใจ เหมือนกับเคยรู้จักกันมาก่อน ทั้งที่ไม่เคยเจอกันเลยนะครับ แล้วพอหลังจากท่านให้ เหรียญพระเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็ได้กราบลาท่าน ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ ท่านน่าจะฉันข้าวเช้าพอดีนะครับ พอผมไปก็มีพี่คนหนึ่ง ก็นำอาหารไปถวายหลวงพ่อที่กุฏิ ได้เจอกันนะครับ หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับ เด็กผู้ชายคนนั้นถ้าจำได้หรือว่าได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็คงนึกออกว่า วันนั้นก็คือเดินไปเรียกตัวผมเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมา แชร์ประสบการณ์นะครับ กับสิ่งที่ผมดูนะครับ ในเหรียญนี้นะครับ รุ่นรวยมหาลาภนะครับ จุดตำหนินะครับ จุดตำหนิในเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนลองดูนะครับ ท่านที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับ และกำลังที่จะหานะครับ หาเหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นรวยมหาลาภ จุดตำหนิ อันเดียวเลยที่ผมเห็นชัดเจนเลยนะครับ จะมีรอยเส้นนะครับรอยเส้น ตอนที่ขึ้นบล็อก มีอยู่ประมาณ4เส้นเป็นเส้นคล้ายๆเส้นขนแมวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าพี่น้องจะเห็นไหม ตำแหน่งที่อยู่นะครับก็จะอยู่ตรงใต้ชื่อของหลวงพ่อนะครับคำแรกของหลวงพ่อนะครับ เนี่ยครับตรงปลายดินสอที่ผมชี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีเส้นขีดอยู่ที่นี่4เส้น2เส้นนี้จะเป็นเส้นยาวต่อเนื่องนะครับ แล้วก็2เส้นที่ตรงเนี้ย จะเป็นเส้นขีดสั้น2เส้น ผมดูของเพื่อนอีกเหรียญหนึ่งก็มีเหมือนกันครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของผมนะฮะไอเนี่ยคือจุดที่ดูได้เลยนะครับว่า ตำหนิตรงนี้ ตอนตีบล็อกนะครับเป็นเส้นขนแมวเป็นเส้นขนแมวประมาณนี้นะครับ มีอยู่4เส้น ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับผมก็ ทำตอนกลางคืน นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอากล้องส่องให้ดูนะครับว่าจะเห็นไหม นะครับดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ จะมีอยู่4เส้น2เส้นหลักๆยาวๆนะครับแล้วก็จะมีอีก2เส้นสั้นๆเนี่ยฮะ จะมีอยู่4เส้นตรงนี้ลองดูนะครับ พี่น้องท่านใดที่มี เหรียญรุ่นนี้ก็ลองสังเกตนะครับลองส่องดูได้เลยนะครับก็จะเจอ4เส้นนี้ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมดูเนี่ยที่เป็นความพิเศษของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็คือตรงกรอบเหรียญทั้งหมดเลยนะครับ กรอบเหรียญทั้งหมด นี่นะครับตรงนี้นะครับตรงสามเหลี่ยมที่เป็นกระหนกตรงนี้นะ เหรียญตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ให้ลองสังเกตดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนเกล็ดปลา สลับเป็นวงกลมครับ หมุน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 ทั่วเลยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ส่วนฟอนต์หนังสือตัวอักขระ หลวงพ่อรวยวัดตะโกอำเภอภาชี จังหวัดอยุธยานะครับอันนี้ก็ เป็นฟอนต์ทั่วไป ดูง่ายนะครับ ตัวคมนะครับคมตั้งชัดนะครับ แล้วก็คำว่า ตรงนี้นะครับอักขระ4ตัวนะครับณชาลิตินะครับ ก็เป็นคำดีถุงเงินถุงทองนะครับ ฟอนต์ตัวเงินตัวทองนะครับก็สังเกตตรงออ่าง นะฮะตัวออ่างนะครับสังเกตตรงออ่างดีๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นรอยควงนะครับ ตรงเนี้ยมันเกล็ดปลา เดี๋ยวจะลองเอากล้องให้ดูนะครับว่าจะเห็นไหมนะครับ ลองกล้องส่องให้ดูนะครับ พอดีผมทำคลิปตอนกลางคืน จะโดนแสงไฟนะครับส่อง เนี่ยครับเห็นไหมครับ นิดๆนะครับ ท่านี้ก็ เนี่ยครับ เห็นนะครับ เป็นรอยควงนะครับ เป็นเหมือนเกล็ดปลาซ้ายขวา วิ่งทั้งเหรียญนะครับ สันของเหรียญก็เป็นรอยตัดปกติ นะครับ ดูง่ายอยู่ ถ้ามองด้วยตาอย่างเดียวก็ สวยอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ของหลวงพ่อ ก็สะสมเก็บไว้ครับ ส่วนโค้ดตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะฟอนต์ตัวหนังสือก็จะเหมือนกันนะครับ อาจจะมีขึ้นลงนิดหน่อยซ้ายขวานิดหน่อยนะครับ เส้นผมของหลวงพ่อก็ คมนะครับ เส้นผมของหลวงพ่อ คมชัดนะครับ ร่องหน้าผาก แล้วก็จุดหลักเลยครับ เด่นเลยครับ ก็คือ ดวงตาของหลวงพ่อนะครับ ก็จะขึ้นเป็นจุดไข่ปลาชัด ชัดมากนะครับ นี่ครับ ชัดมากๆ ตรงไหปลาร้าหลวงพ่อก็คมนะครับ ขึ้นคม ก็จะมีเส้น นะครับ ตรงคอ หลวงพ่อ นี่ครับ เหรียญนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้รับมา ได้รับกับมือหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อท่านให้ ท่านเมตตา ท่านก็ให้มานะครับ เหรียญนี้หนึ่งเหรียญ ฟักออกมาจากย่ามรับกับมือ ก็เป็น ประวัติของเหรียญนี้นะครับ ที่ได้มา แล้วก็เป็นความประทับใจนะครับ ถือว่าเป็นบุญนะครับ ที่ได้สนทนากับหลวงพ่อสองคน แล้วก็ มีพี่คนที่เอา อาหารไปถวายหลวงพ่ออีกคนนึงนะครับ แล้วก็มีเด็กผู้ชายที่เดินไปเรียกผม ที่อยู่ในกุฏิวันนั้นนะครับ ถ้าน้องคนนั้นได้เห็นคลิปนี้หรือได้ดูก็น่าจะจำได้นะครับ เพราะตอนนั้นก็ตอนเช้าๆครับ ช่วงหลวงพ่อกำลังจะ ฉันเช้าพอดี เหรียญรวยมหาลาภ หลวงพ่อรวยปสาธิโกนะครับ ส่วน อักษร นี้นะครับก็ เป็นคำดีนะครับ เจริญลาภผล คูณทวี มั่งมีสีสุขนะครับสาธุครับ ขอให้เพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับ มีประสบการณ์เหรียญหรือว่า มีเรื่องราวนะครับจุดสังเกตเหรียญ ที่ มีอยู่ก็เอามาแลกเปลี่ยน ความรู้กันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลองทำตอนกลางวันดูนะครับ กลางคืนน่าจะแผ่แสงไฟตรงนี้นะครับ ก็ยังมีเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ อยู่ที่ผมมีอยู่นะครับแล้วก็มีเลส หลวงพ่อนะครับตอนนี้ผมก็ใส่อยู่ก็เป็นไตรมาส93นะครับเป็นไตรมาส93ถุงเงินถุงทองนะครับ ของหลวงพ่อ เลสอันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว เป็นข้อมูลเป็นประสบการณ์ให้พี่น้องเราฟังกันอีกนะครับ เลสรุ่นไตรมาส93นี้ผมก็ได้ไปเอาที่วัดนะครับ ผมเคยยกมือใส่หัวเหมือนกันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ในคลิปต่อไปนะครับ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกคน ที่ ร่วมฟังกว่า16นาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ตรงกับผมเองนะครับ มีความประทับใจรัก นะครับ ผมก็จะมีเรื่องเล่าอีกนะครับตอนที่หลวงพ่อท่านเสียเกือบปีผมยังไม่เคยไปวัดเลยนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องเล่าให้ฟังอีกครับผมกับหลวงพ่อได้จะมีเรื่องเล่ากันอยู่ หลายเรื่องพอสมควร แต่เหรียญนี้คือเหรียญแรก ที่ผม ตั้งจิตภาวนา หาหลวงพ่อนะครับ แล้วก็เป็นบุญบารมีของพ่อที่ท่านได้ยินสิ่งที่ผมอธิษฐานไป แล้วก็ให้เด็กผู้ชายเดินมาเรียกผมเข้าไปพบที่กุฏินะครับ รู้สึกประทับใจมากนะครับ กับประสบการณ์ที่ได้เจอพอได้เหรียญหลวงพ่อก็ยังลงอักขระจารให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับผมจะเอาเหรียญไตรมาส93กับประวัติที่ผมมี มาเล่าให้ฟังแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนพี่น้องนะครับ ส่วนวันนี้คลิปนี้นะครับอาจจะ แสงไฟ อาจจะสะท้อนกับตัวกรอบพลาสติกนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยณที่นี้นะครับ แล้วก็ คลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาเหรียญไตรมาส93นะครับที่มีประวัติว่าทำไม ถึงได้มาเพราะอะไรยังไงนะครับให้ดู สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ